ดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะทุกท่านกลับมาแล้วนี่อยู่ด้วยกันกับพี่โสพลโสพลสุภามั่งมีแห่งออมมานี่และน้องหมี Infinity Podcast นะคะ
ครับเรายังไม่ตายนะครับเรายังอยู่
เราไม่มีวันตายเราไม่ตายไม่แล้วหนึ่งนะคะ
<laughs> อืม อืม
ก็จะมาสอบถามพี่โสพลนี่เราหายกันไปประมาณสัก2สัปดาห์ได้นะคะ
อาใช่ใช่ๆ
เอ้ยก็ไม่ถึงจริงๆจริงๆสัปดาห์ก่อนนู้นนะออกอากาศมันจะเป็นเราเว้นวรรคเรามาแล้วเราเว้นวรรคลักษณะเช่นนี้นะคะ
เออแต่พอดีช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ต่างคนต่างยุ่งเนาะเคลียร์งานครับเคลียร์งานกันช่วงปลายปีนะครับผมเชื่อว่าผู้ฟังทุกคนก็น่าจะกำลังยุ่งกันแหละ
มากๆ
ช่วงปลายปีเนาะก็พยายามเคลียร์สิ่งต่างๆแล้วก็ พร้อมสำหรับปีใหม่นะครับสำหรับใครก็ตามที่จะไปเที่ยวไปไหนก็ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะแล้วก็ขอให้งานไม่ตามไปสิงนะครับในช่วงที่ เดินทางด้วยนะครับอันนี้ก็สำคัญมาก
เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้เรามีเรื่องสนุกแล้วกันอาจจะเหมาะกับปลายปีเช่นนี้ที่หลายคนแบบอยากออกไปเที่ยวไปใช้ชีวิตนะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันจ๊ะพี่โสพล
อืม วันนี้เราจะมาพูดถึง Disney ครับโอ้โฮไม่ได้พูดถึงเขานานมากนะครับก็ Disney ที่ผ่านมาก็มีทั้งลุ่มๆดอนๆเนาะ ใช่ไหมมีทั้งเรื่อง Woke นะครับที่อะ ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีเป็นกระแสกันไปนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการเปลี่ยนสลับตัว CEO เนาะ ที่เกิดขึ้นในช่วงต้นๆปีมั้งบ๊อบคนเก่านะครับออกไป คือตอนแรกอะเป็น Bob Iger เนาะ แล้วก็คนต่อมาเป็นบ๊อบอะไรสักอย่างหนึ่งอะจำชื่ออีกคนหนึ่งไม่ได้แล้วแต่ว่า บ๊อบคนที่2เนี่ยเหมือนคล้ายๆกับทำมาแล้วก็ไม่ work หลังจาก Bob Iger ลงไปเสร็จปุ๊บก็มีบ๊อบคนใหม่เข้ามา ก็ทำมาประมาณ2-3ปีแล้วก็ไม่ work Bob Iger ก็เลยกลับเข้ามาใหม่ นะครับก็ตอนนี้ก็กลายเป็นว่า บ๊อบ Iger เนี่ยก็กลับมาได้ประมาณ จำไม่ได้6-7เดือนแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ต้นปีครับก็ Disney ก็กลายเป็นบริษัทหนึ่งนะครับที่น่าสนใจครับตั้งแต่มกรามาก็คือมกราเนี่ย90บาท90เหรียญเนาะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันแบบร่วงๆหนักๆก็คือช่วงแบบกรกฎาช่วงเนี้ยที่แบบ เปลี่ยน CEO พอเปลี่ยน CEO เสร็จปุ๊บ เฮ้ยมันมีผลน้องหมีตอนที่กำลังจะเปลี่ยน CEO เนี่ยตอนนั้นน่ะอยู่ที่ประมาณ80-90เหรียญ แล้วก็ตอนนี้เท่าไรให้ทาย
โอ้ไม่ได้ตามเลยอ่ะถ้าบอกว่าเปลี่ยน
ไม่ได้ตามใช่ไหม
มันต้องร่วงเหลือแบบ30กว่าเหรียญนะไหวไหม
อ๋อไม่ๆอันนี้เปลี่ยนขึ้น
อ๋อเอาเปลี่ยนขึ้นเหรอฮะเอา
เปลี่ยนขึ้น เปลี่ยนขึ้นใช่เพราะเปลี่ยนขึ้นมา33%
โอ้เยอะนะ
ใช่เยอะมากเยอะมากตั้งแต่กันยายนนะครับจนถึงเดือนเนี้ยกันยายนจนถึงเดือนเนี้ยขึ้นมาประมาณ 33% ละ ซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่า หลังๆมา Profit ปีที่แล้วเนาะต้องพูดถึง Profit ปีที่แล้วก่อน Profit ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 32,000 ล้านเหรียญนะครับก็ขึ้นมาประมาณ หลายเปอร์เซ็นต์อยู่จำไม่ได้ประมาณ 6-7% ได้มั้งแต่ก็ขึ้นมาอยู่นะแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าช่วงหลังอ่ะเราจะเห็นธุรกิจเรือสำราญน้องหมี ของ Disney โฆษณาเยอะมากบนโลกออนไลน์ น้องหมีเห็นไหม
เห็นค่ะ คือมันมาหลอกมาหลอนเดียนพอสมควร และคิดว่าหลายท่านก็น่าจะเห็น
มาหลอกมาหลอน โอเคก็ผมว่า สำหรับคนที่อยู่ใน demographic ที่เขายิง ad ไปให้อะ <laughs> เราก็น่าจะอยู่ในนั้น เราน่าจะอยู่ในช่วงแบบGen Y อะไรเงี้ยครับ Gen Y ที่กำลัง อาจจะเพิ่งมีลูกหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่พอจะมีเงินเนาะเพื่อที่ว่าจะไปซื้อ แพ็กเกจในการไปเที่ยวนะครับที่ Disney Cruise Ship เนาะก็จะเป็นแบบธุรกิจเรือสำราญนะครับซึ่งตอนเนี้ย Disney เนี่ยหันมาลงทุนในธุรกิจเรือสำราญเนี่ยเยอะมากนะครับผมก็ ตอนนี้เนาะเรือสำราญของ Disney มีอยู่ประมาณ6ลำนะครับทั่วโลก มีประมาณ6ลำนะก็คือไปตาม port ต่างๆนะครับผมอยู่ตาม port อะไรฟลอริดานิวยอร์กอะไรเงี้ยครับซึ่งเดี๋ยวปีหน้าน่าจะถ้าจำไม่ผิดคือสิงคโปร์เนาะสิงคโปร์ก็จะมาเปิดนะครับDisney Cruise Ship เหมือนกัน ซึ่ง Disney เนี่ย กำลังจะลงทุนประมาณ 40,000 ล้านนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มจำนวนเรือของตัวเองเนี่ยอีกเท่าตัวภายในปี 2031 ทำไมนะครับคำถามคือทำไม Facebook ถึงสนใจ ที่จะลงทุนในธุรกิจเรือสำราญนะครับผมก็วันนี้ครับเราจะมาคุยเรื่องนี้กันเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะเวลาเราคุยถึง Disney เนี่ยเรามักจะคิดถึงมิกกี้เมาส์สวนสนุกดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะผู้ผลิตสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยครับมีรายการทีวีอะไรต่างๆนานาเนาะที่เราคุ้นเคยกันแต่ตอนนี้ครับเขากำลัง พร้อมที่จะลงแตกลายไปที่อื่นละเพราะว่า มันมีหลายๆสาเหตุนะครับเดี๋ยวจะเล่าไล่กันไปเนาะก็ตามที่รายงานของ Wall Street Journal เนาะเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนเนี้ย จะกลายเป็น13ลำเนาะภายใน 2031 นะครับ ซึ่งเงินที่เขาจะลงก็คือประมาณ 12,000 ล้านเหรียญนะครับถือว่าประมาณที่จริงอ่ะ ในที่จริงส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับของที่ Disney วางแผนว่าจะขยายการลงทุน Experience Division ก็คือที่จริงอ่ะ Disney เนี่ยวางแผนว่าจะ ลงทุนในส่วนเนี้ยเยอะขึ้นเนาะทั้ง park ทั้งรีสอร์ททั้งผลิตภัณฑ์ของลูกค้าอะไรเงี้ยคือหลังๆมาเราจะเห็นว่า Disney เนี่ยพยายามที่จะเปิดส่วนใหม่ๆของ ดิสนีย์แลนด์หรือว่า park เนี่ยเยอะขึ้นนะครับถ้าสมมุติใครติดตามงานของ Disney อยู่หรือว่าแบบติดตาม เพจของ Disney เนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ่ะฮ่องกงก็จะมีแบบส่วน จำไม่ได้ Frozen เหรอเปิดใหม่หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ดิสนีย์แลนด์ของโตเกียวก็จะมีส่วนไหนๆเปิดใหม่อะไรประมาณนี้ซึ่งแบบผมก็รู้สึกว่าเขาก็พยายามที่จะ expand เนาะเพื่อที่จะให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยเข้าไปใช้งานได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเขาก็แบบช่วยแล้วก็นอนแบบขึ้นราคาตั๋วอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งเนาะที่แบบคนก็อาจจะแบบด่าๆหน่อยแต่ว่าก็ช่วยทำให้ยอดขายนะครับของเขาก็ดีขึ้นด้วยครับ เขาบอกว่าตอนเนี้ย ในส่วนของเรือสำราญนะครับจะต่อไปนะครับก็คือจะประมาณ 20% ของ 60,000 ล้านเนาะประมาณ 12,000 ล้านนะครับที่จะวางแผนจะลงทุนนะครับผมแล้วก็ คุณโทมัส มัสลูมเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายเรือสำราญของ Disney เนาะก็บอกว่า เมื่อพิจารณาข้อเท็จจริงที่ว่าเรายังเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างเล็กนะเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเล็กมากๆนะแล้วก็ เขาเห็นอุปสงค์ที่แข็งแกร่งนะครับ ในช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ Disney เนี่ยจะเข้าไปทำตรงนั้นเนาะ ซึ่งCFO นะครับ CFO ของ Disney เนาะ Hugh Johnston เนี่ยครับเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยพยายามที่จะเร่งการลงทุนนะครับเพื่อที่จะให้มันเติบโตเพราะว่า รองรับ สิ่งที่ลูกค้าต้องการด้วยนะครับผม เรือสำราญลำใหม่เนาะก็ตอนนี้ก็จะเป็นของชื่อว่า Treasure นะครับที่เปิดตัวได้น่าสนใจมากแล้วก็ตอนนี้ครับก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่า เวลา ถ้าสมมุติคนที่ไป Disney อ่ะเขาจะรู้ว่าเวลาแบบ ไปเนาะพ่อแม่คนที่เป็นพ่อแม่ถ้าสมมุติแบบเป็นซิงเกิลหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนุ่มโสดชายโสดหรือว่าเป็นผู้หญิงโสดหรือว่าไปกับแฟนอะไรเงี้ยมันไม่เท่าไหร่หรอกมันก็สนุกนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าสมมุติว่าคุณเป็นพ่อแม่ปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าการไป Disney เนี่ยมันไม่ได้พักนะตรงนี้มันจะเหมือน ไปทำงานนะครับสำหรับเด็กๆอ่ะใช่มันได้พักมันสนุกนะครับไปเจอ character ต่างๆแต่ว่าสำหรับพ่อแม่เนี่ยมันไม่ได้พักสำหรับพ่อแม่เนี่ยมันเหมือนกับการไปวิ่งตามลูกอ่ะแล้วก็หิ้วของพะรุงพะรังเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่เราก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าเราไปแล้วเราจะเหนื่อยกว่าเดิมเนาะพ่อแม่ไม่ได้พักหรอกลูกอ่ะสนุกลูกได้พัก แต่ว่าที่ เรือสำราญของ Disney นะครับ เด็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆเนาะร่วมกับ พวก character นะครับแล้วก็จะมีคนคอยดูแลอยู่ตลอดไม่ว่าเขาจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามเด็กๆก็จะมีแบบ chaperone ก็คือคนที่แบบคอยดูแลคนที่คอยไกด์ให้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมจนถึงประมาณเที่ยงคืนด้วยซ้ำ ซึ่งแบบโอ้โฮพ่อแม่นี่สบายเลยนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าแบบจะไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยส่วนพ่อแม่เองอะก็สามารถที่จะไปนั่งข้างสระว่ายน้ำนะครับไปทำกิจกรรมอื่นๆอะไรประมาณนี้แล้วก็ ในเรือก็จะตกแต่งด้วยธีมของ Disney Coco อะไรอะ ที่เพิ่งออกโรงไป Moana อะไรเงี้ยครับก็มีนะครับก็คือแบบแต่ละห้องก็จะมีโซนของตัวเอง Beauty and the Beast อะไรเงี้ยครับ ซึ่ง พ่อแม่ก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งก็จะได้พักนะครับผมแล้วก็ อย่างเมื่อก่อนน่ะภาพลักษณ์ของการไปเที่ยวเรือสำราญก็คือแบบโอ๊ยคนแก่อะไรอย่างงี้ใช่เปล่าแต่ว่าตอนเนี้ยภาพลักษณ์ของเรือสำราญเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็เหมือนคล้ายๆกับเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวด้วยเนาะก็ Disney เนี่ยก็รู้ว่าส่วนใหญ่เนี่ย เวลาพ่อแม่ไปพ่อแม่ก็จะไม่ค่อยสนุกหรอกดิสนีย์แลนด์นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติแบบ มาเรือสำราญอะไรเงี้ยทั้ง เขาอะเด็กๆอะก็ได้เจอ character ที่ตัวเองรักนะครับพ่อแม่ก็ได้พักด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นว่า เป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขา ไปทำแบบสำรวจมาเนาะเขาก็บอกว่า ประมาณ 30% เนี่ย ของครอบครัวที่ล่องเรือสำราญเนี่ยเดินทางกันพร้อม อย่างน้อย2 generation นะครับประมาณ 30% นี่คือ1ใน3นะก็ประมาณแบบพ่อแม่แล้วก็ลูกใช่ไหม2 generation 28% ครับเดินทางพร้อมกัน 3-5 generation น้องหมี มันแบบ มันรวบกินได้เยอะอะคือแบบว่ามีปู่ย่าตายายมาด้วยได้ แล้วก็พ่อแม่ก็มาด้วยได้ลูกก็ไปด้วยได้มาด้วยกันหมดเลยนะครับก็3 4 5 generation เนี่ยก็มาได้นะครับ ก็ หลังจากโควิดเนาะหลังจากโควิด ก่อนโควิดเนี่ยมันมีผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญมีนักท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ 29.7 ล้านคนเนาะหลังจากโควิดปี 2023 เนี่ย เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ 31.7 ล้านคนก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ 27% ที่ผ่านมาในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นนักท่องเที่ยวหน้าใหม่ด้วยนะครับซึ่งมันทำให้เห็นเลยครับว่า ความต้องการของธุรกิจตรงเนี้ยมีเยอะขึ้นมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือว่า อย่าลืมเนาะว่า Disney เนี่ยมีจุดแข็งอย่างหนึ่งที่ดีมากๆคือ ทรัพย์สินทางปัญญาที่พวกเขามีอยู่อย่างเช่นพวกไอ้ Mickey Mouse Minnie Mouse Donald Duck อะไรพวกเนี้ยครับ ธุรกิจทรัพย์สินทางปัญญาที่พวกเขามีอะ ที่อื่นให้ไม่ได้นะเรือสำราญอื่นๆเนี่ยไม่สามารถที่จะมอบประสบการณ์ที่ Disney Cruise หรือว่าเรือสำราญที่ Disney ทำให้ได้เหมือนคล้ายๆกับเอา theme park ไปไว้อยู่บนเรือสำราญนะครับ แล้วสิ่งเนี้ยมันทำให้ ราคาตั๋วนะครับของ Disney Cruise เนี่ย แพงกว่า ที่อื่นๆในแบบใน Cruise เดียวกันหรือว่าในเรือสำราญประเภทเดียวกันเนี่ยแบบเกือบเท่าตัวเลยนะครับอย่างเช่นเขายกตัวอย่างเนาะใน4ทริป4วันที่บาฮามาสเนี่ยครับ ก็ประมาณ7,692เหรียญนะครับเทียบกับคู่แข่งอย่าง Royal Caribbean เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,368 เหรียญแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะทริปเหมือนกันแต่ว่าในเนี้ยมันก็คือแบบคุณได้ไปล่องเรือกับมิกกี้เมาส์อะใช่ไหมคุณได้ไปแบบโอ้โฮแบบอยู่กับมิกกี้เมาส์บนเรืออะไรอย่างเงี้ยครับโอ้โฮมันเป็นประสบการณ์ที่เด็กๆใครๆก็อยากไปเนาะส่วนพ่อแม่เองอะก็แน่นอนก็ชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าอัตราการเข้าพักเฉลี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 92.4% คือเกือบเต็มทุกรอบนะครับเวลาออกทริปทีก็คือเกือบเต็มตลอดเวลานะครับ 92.4% และที่น่าสนใจก็คือว่า พอผู้ใหญ่อะหลังจากลงเรือเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะทำแบบสำรวจครับเขาจะทำแบบสำรวจความพึงพอใจ ของ คนที่เป็นพ่อแม่นะครับเพราะว่าพ่อแม่เป็นคนจ่ายตังค์นะครับเด็กๆก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเขาสนใจที่พ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่เป็นคนตัดสินใจว่าจะมาใช่ไหม 82% ครับบอกว่า จะกลับมาอีกซึ่งตัวเลขเนี้ยสำคัญมาก 82% นะ สูงมากๆนะครับเขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้รับความนิยมแล้วก็คะแนนเนี่ยสูงสุดในบรรดาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของฝ่ายความบันเทิงของ Disney เลยนะครับ สุดท้ายนะครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ตอนเนี้ย Disney ก็คือ จะย้าย เหมือนคล้ายๆย้าย theme park อะ ไปอยู่ในที่ต่างๆเพราะว่าอย่างตอนเนี้ยเขามาเปิดที่สิงคโปร์ถูกเปล่า อันต่อไปก็คือเรือสำราญที่ชื่อว่า Disney Adventure เนาะก็จะจุคนได้ประมาณ 6,700 คนนะครับ ก็ ตรงเนี้ยที่จะเปิดที่สิงคโปร์เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีดิสนีย์แลนด์อยู่ตรงนั้น คือเราต้องคิดว่าดิสนีย์แลนด์ในโลกเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่ที่เว้ย มันมีแค่แบบ6-7ที่ใช่เปล่า แต่ว่าถ้าสมมุติคุณมี ship อะคุณมีเรือเนี่ย cruise เนี่ยคุณสามารถที่จะไปได้ทุกที่เลยไปได้ทุก port ของโลกเลยอะไปวางตรงจุดนั้นแล้วก็สามารถที่จะเอาดิสนีย์แลนด์อะไปอยู่ตรงนั้นได้ซึ่งมันเป็นแบบเฮ้ยมันเป็นกลยุทธ์ที่เจ๋งมากๆเลยนะเว้ยเพราะว่ามาอยู่ที่อย่างลงที่สิงคโปร์ปุ๊บเนี่ยคุณสามารถได้ลูกค้าแบบที่มีเงินเยอะๆอย่างอินเดียอะไรเงี้ยอินโดนีเซียมาเลเซียไทยแลนด์อะไรเงี้ยครับลูกค้ากลุ่มเนี้ยครับคือเข้ามาใช้บริการได้หมดเลยนะครับอย่างตอนเนี้ย คือ หลังๆมาเนี่ยผมได้เห็นโฆษณาของ Disney Cruise เนี่ยเยอะมากแล้วก็ แฟนผมก็แบบเซ้าซี้แล้วเริ่มเซ้าซี้แล้วเริ่มแบบว่าทักมาแล้วแบบเฮ้ยอยากไปไหมน่าสนใจนะแบบเฮ้ยมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยมีนั่นแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าเออแบบเออมันก็คงน่าสนุกดีนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าถ้าสมมุติได้ไปอยู่บนเรือกับตัว character เหล่านี้เนาะเด็กๆอย่างลูกผมเองก็คงแบบเออสนุกแล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายส่วน ถ้าสมมุติเราไปเองเราก็จะได้พักแล้วก็ถ้าสมมุติแบบพาแม่ยายไปด้วยหรือว่าพาคนแก่ไปด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะได้มีความสุขของเขาก็จะได้สร้างประสบการณ์ ที่ดีนะครับ memory ที่ดีแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องเหนื่อยด้วยก็อยู่บนเรือนะครับเดินไปเดินมาทำกิจกรรมของเขาไปนะครับผม กลายเป็นว่า ตอนเนี้ยเวทมนต์ของ Disney เนาะย้ายจากการ์ตูนแค่แบบในเรื่องนะครับย้ายไปอยู่ theme park ย้ายไปอยู่ theme park ไม่พอตอนเนี้ยย้ายไปอยู่บนเรือสำราญเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือเหตุผลว่าทำไม Disney เนี่ยถึงหันมาสนใจ ธุรกิจเรือสำราญแล้วก็พร้อมที่จะลงทุนถึง 400,000 ล้านนะครับในธุรกิจตรงนี้ครับ
โหพี่ฟังแล้วแบบตื่นเต้นนี่พูดตรงๆนะ
ตื่นเต้น
คือเรือสำราญ
ซื้อหุ้นเลยเนี่ยซื้อหุ้นเลยเนี่ย
เออ ไม่เรากำลังนึกถึงธุรกิจเรือสำราญนะคะที่แบบว่าสามารถสร้างรายได้365วัน
อา เออจริง
24ชั่วโมง อ่ะ24ชั่วโมงเลยอ่ะเอาพูดตรงแบบบางคนหิวก็มากดนู่นนี่กินอะไรอย่างเงี้ยเนาะเครื่องอัตโนมัติทั้งหลายที่อาจจะอยู่ในเรือสำราญ
อา อะฮะ ครับ
แล้วก็คือความสนุกที่มันไม่มีวันสิ้นสุดโอ้โหมัน
อือฮึ เออขายของขายอะไรก็ได้ตลอดเวลาด้วยนะแบบเด็กอยากไปซื้อช็อปปิง ในในร้านของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่อยู่บนเรือสำราญเออ
อืม
มีกิจกรรมให้ทำตลอดเวลา พ่อแม่ก็แบบ
อืม
พร้อมเปย์
คือเรากำลังคิดว่านอกจากแบบธุรกิจอ่ะ
ถูกไหม
merchandise แบบการขายของนู่นนี่นั่นใช่ไหม
อือฮึ
ธุรกิจ entertainment ซึ่งแบบอ่ะก็เห็นอยู่แล้ว
อืม ใช่ๆเขาก็จะมีโชว์มีอะไรอืม
อาหาร F&B เนาะ อ่า ก็ยังจะพูดถึงว่ามุมหนึ่งอ่ะมันคือเป็นธุรกิจเอาพูดกลางๆนะเหมือนค้าที่ดินเลย ก็คือการเช่าห้องเนาะการเช่าห้องแล้วบางอันอาจจะมีโปรโมชั่นแบบว่าคุณมีความสุข365วันแบบเช่ารายปี
<chuckles>
เออคือแบบมันสามารถทำรายได้ได้ในหนึ่งพื้นที่ที่อยู่แห่งเนี้ยสามารถทำรายได้ได้หลากหลายรูปแบบ
อืม อืม
แล้วก็มีลูกค้าได้หลากหลายประเภท การขึ้น
ใช่
port การลง port แบบตางๆเหมือน
อือ่ฮึ
port แบบว่าเออ อันนี้ไปอยู่ที่บริสตอลนะอีกอันไปนิวยอร์ก
เออ
แล้วมันเป็นการเปิดโอกาสอันนี้ก็พูดตามตรงอย่างที่พี่ว่าเออใช่จะสร้างแบบอ่ะระหว่างที่ดินคือเรือเนี่ยมันก็อาจจะแพงมากนะแล้วมันก็มีค่า maintenance เนาะแต่ว่า
ใช่ อืม ใช่
เรากำลังนึกถึงว่าการที่จะแบบอ่ะไปซื้อที่ดินจ้างลูกจ้างประจำที่ต้องดูแลแล้วก็มาเปรียบเทียบกับเรือเออมันเป็นอีกโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจแล้วพอพี่บอกว่ามันเข้าถึงไปถึงได้ทุกคนน่ะสมมติอยู่ดีไปจอดบราซิลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อือฮึ
เออมันก็อาจจะแบบมีคนที่อยู่บริเวณนั้นคือทั้งชีวิตหูมันไปยากเนาะพี่นึกถึงแบบ
ใช่ๆคือแบบ
เออ
เราลองคิดถึงแบบคนที่แบบโอ้โฮโอกาสที่จะไป โอกาสที่จะไป Disney ที่มันใกล้ที่สุดอะ บางคนก็ยังไปไม่ได้นะถ้าสมมุติเราบอกว่าอย่างเอเชียอะไรเงี้ยใกล้สุดก็คือญี่ปุ่นใช่เปล่า ถามว่าไปญี่ปุ่นกับไปสิงคโปร์อะถ้าสมมุติแบบไปสิงคโปร์ตั๋วก็คงถูกกว่าอยู่แล้วอะถูกไหม อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องไปอะไรนะ Universal เนาะใช่ไหมของสิงคโปร์
ใช่สิงคโปร์ก็เป็น
อืม
Universal ซึ่ง ผมรู้สึกว่า model เนี้ยน่าสนใจ model เนี้ยของ Disney อะน่าสนใจมากเพราะว่ามันกินรวบหลาย generation ได้ คืออย่างถ้าสมมุติแบบผมชวนแม่ยายไป
อืม
Disney อย่างเงี้ยแม่ยายก็ไม่อยากไปนะ เอาจริงๆ เขาก็แบบโอ้ไม่ไปอะเพราะมันเหนื่อยมันดูแบบ ต้องเดินเยอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมเครื่องเล่นเขาก็ไม่ใช่จะได้เล่น ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติแต่ว่าเป็นเรือสำราญปุ๊บอะเฮ้ยมันคนละ feel เว้ยมันเหมือนคล้ายๆกับว่าเราได้ไปพักผ่อนอะ เราได้ไปแบบเออ ไปอะว่ายน้ำในสระว่ายน้ำไปแบบเออดูโชว์ไป ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคาสิโนมีอะไรอยู่บนนั้นหรือเปล่านะแต่ว่า ก็แบบ ได้เห็นสิ่งน่ารักๆไอ้ห้องอาหารที่เป็นธีมแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าแบบเออชิลดีชอบชอบไอเดีย
อืมจริง
เออจริง
อันนี้อาจจะต้องเล่าว่าแบบตัวส่วนตัวค่ะเคยไปที่มันน่าจะคือ Disney World มั้งที่ฟลอริดา <laughs> โทษทีจำไม่ได้
อาใช่ Disney World ครับ
ว่ามัน World เนาะคือแบบ
อืม
คือตอนนั้นไปก็คือเป็นนักเรียนชั้นม.ปลายค่ะก็คือนานมากแล้วทุกท่านแต่จำว่าเราก็ไปนอนในนั้นด้วยนะ
อืม
แต่เชื่อไหมว่าคือด้วยความส่วนตัวจะเป็นคนกลัวเครื่องเล่นแบบเร็วๆอาจจะไม่เหมือนหลายคน
อาโอเคผมชอบ
คือ host family ตอนนั้นอ่ะเขาก็แบบไปอยู่ไปเองเลยแบบไม่ต้องดูแลกันก็คือต่างคนต่างไปอะไรเงี้ยเขาก็กลับมาก็คือนอนโรงแรม
อือฮึๆ
แล้วต้องบอกว่าห้องนอนมันก็ไม่ได้ดีมากคือมันก็เป็นธีมแต่ว่าเป็นห้องบางแล้วมันได้ยินเสียงห้องข้างๆถ้าจำไม่ผิดนะแต่ความรู้สึกก็คือว่า วันที่เขาคือก็บางวันก็จะมี host brother ที่ไปด้วยแต่บางวันเขาปล่อยเรา
อืม
พี่เชื่อไหมไม่ออกจากห้องนอนเลย ก็คือตัดสินใจนอน
ทำไมอะ
มันไกลมันเหนื่อยจากที่พักอ่ะ
อืม
ก็ต้องแบบเดินทางไปแบบเข้าไปแล้วก็ไปต่อคิวแล้วมันก็จะมีช่องลัดใช่ไหมกับช่องปกติอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ อือฮึ
แล้วมันก็มีเครื่องเล่นที่แบบคือเราพอเราเป็นคนกลัวเครื่องเล่นอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์ให้ดูในแผนที่ของมันอ่ะเหมือนในโบชัวว่าอันเนี้ยเล่นได้ตื่นเต้นแต่ไม่ตกใจอะไรแบบเนี้ยคือมันเหนื่อยในการที่จะไปต่อคิวและแค่การเดินทางจากแบบในที่พักเนี่ยออกไปอะไรเงี้ยคือ
อืม
มันพี่พูดถูกเลยมันไม่สะดวกแต่พอเรานึกถึงเรือมันมีโครงสร้างที่ชัดเจนแล้วเราก็สามารถนึกถึงโซนที่เราจะผจญภัยในแต่ละวันอ่ะเหมือนเราไปดูนิทรรศการอะไรที่มันมีไซส์ที่จริงๆมันพื้นที่มันเยอะนะในเรือแต่ว่ามันทำความรู้สึกอะเอางี้ดีกว่ามันทำให้ความรู้สึกเราว่าเฮ้ยมันเหนื่อยน้อยกว่าที่ไปดิสนีย์เวิลด์นี่พูดตรงๆเลย
อืม อืมใช่แต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบตื่นมาเสร็จปุ๊บคุณก็ทำกิจกรรมได้เลยเพราะว่ามันอยู่ในนั้นน่ะคุณอยู่ตรงนั้นแล้วอะใช่ไม่ต้องแบบโอ้โฮไม่ต้องแบบไปเข้าแถวต่อคิวแบบซื้อตั๋วอะไรอย่างเงี้ยอาใช่มันแบบโอ้โฮหลายอย่างมาก
คือ แล้ว ใช่ โอ้ยเหนื่อย นี่
คือถ้าสมมุติแบบเป็นวัยรุ่นก็คงนี่ขนาดน้องหมีเป็นวัยรุ่นนะตอนนั้นนะ ก็ยังคิดอยู่นะว่าเออถ้าสมมุติเป็นวัยรุ่นก็คงสู้อยู่อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอแบบอายุเยอะขึ้นก็รู้สึกว่าแบบ
เขิน
<tsk> โอ้โฮลำบากจังเลยว่ะ อืมแต่ว่ารอบเนี้ยที่ผมจะไปญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ไปนะ ผมก็ไป Disney World เออ Disney World Disneyland นะเออก็จะไปอยู่แต่ก็รู้สึกว่าแบบเออถ้าเลือกได้ก็คงเออไปเรือถ้าจะดีถ้าจะสนุก
เออ
อะไรประมาณเนี้ย
น่าจะสนุก
ใช่
คือชอบตรงที่มันมีอันนี้ทุกท่าน keyword คือหนึ่งสังคมสูงวัยนะ inclusive
อาสังคมสูงวัย <laughs>
ได้ทุกคน เราอ่ะ
เราแก่แล้วน้องหมี
คงจะไปนอนเล่นแล้วก็กินอาหารที่มันอยู่ในโลกจินตนาการเราแค่นี้เรามีความสุขแล้วเราไม่ต้องไปโอ้โหนึกภาพนะตื่นแต่เช้าต่อคิวกลัวจะพลาดทุกอย่างเครื่องเล่นที่สนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้เหนื่อยทุกท่านเนาะ
เออ อาใช่ อืม อืมครับ
ก็ เอาเป็นว่า เป็นอีก EP เนาะที่ฝากทุกท่านไว้ละกันเผื่อใครสนใจในโมเดลธุรกิจแบบนี้นะเมืองไทยอาจจะเป็นแบบ
ครับ
เรา Safari World <laughs> on tour
<laughs>
มาเลเซียประเทศไทยว่าไปสิงคโปร์ลง port สิงคโปร์อะไรอย่างนี้
อืม เอ อ โอ้แต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเขามา
นี่
Disney Cruise มา port ที่อ่าวไทยอะไรอย่างงี้ก็น่าสนใจนะผมว่ามันก็แบบ มันเป็น opportunity แล้วก็ possibility ที่กว้างมากอะของเขาอะ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ไหนๆก็แบบเราชินแล้วโครงการเรือเยาวชน แบบแล้วก็เรือไปไปมาๆระหว่างประเทศในSoutheast Asia คือมันก็จะเป็นการดีเนาะแบบสมมติปีหนึ่งโฉบมาสักทีอ่ะเอาว่ามันน่าตื่นเต้น
อาปีหนึ่งโฉบมาสักทีหนึ่งเออเอาให้มันแบบเหมือนคล้ายๆแบบ Disney on Ice อะที่มันมา
เนาะ
แบบปีละครั้งอะไรประมาณเนี้ยเออ
รอบเนี้ย Disney on Ice คือไม่ต้องไปเช่าฮอลต่างๆละเรียนเชิญขึ้นเรือ
อาใช่เขามีโชว์พวกนี้ด้วยนะแบบ
ไปดู
Disney on Ice บนแบบ
เลิศ
บนเรือเพราะว่าใช่มันเป็นแบบมีลาน Ice Skate อะไรต่างๆนานาด้วย เยอะ แบบโหดมากเออ
นะคะ โอ้ยพูดแล้วก็น่าสนุกทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีก EP นึงอ่ะพูดตามตรงพาทุกท่านย้อนวัยนี่แล้วแบบ
อือฮึ
นึกถึงหลายท่านตอนนี้เริ่มมีอายุแบบเราเราก็ไม่ต้องย้อนวัยเราคือเรากลับไปเป็นเด็กแต่ในขณะเดียวกันเราก็ทำตัวเป็นผู้ใหญ่
อาใช่ครับ ใช่เราก็จะได้ใช้เงินของเราอย่างมีความสุขเนาะเรารู้สึกว่าแบบเออชไม่คือแบบเรารู้สึกว่าแบบเราอุตส่าห์หาเงินมาอะไรเงี้ยเราก็อยากจะสบายเปล่าวะแบบเวลาไปเที่ยวมันก็กูก็ไม่อยากลำบากอะไรเงี้ยเข้าใจเปล่า
นี่
<chuckles> ไปเที่ยวแล้วกูต้องเหนื่อยอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยมันใช่เหรอวะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
นี่นะคะรวยหรูมีระดับนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องหมีและพี่สุพลก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากที่ฟังเราเมาส์แตกเรื่องราวของ
อืม
เรือท่องเที่ยวอันสำราญสุดยิ่งนะคะแล้วก็ในคราวหน้าเราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้น้องหมีและพี่สุพลต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ